สวัสดีเพื่อนๆวันนี้จะพามาดูมะม่วงเบาใต้นะครับนี่มะม่วงเบาใต้สวยงามนะครับอย่างที่เห็นดูครับ ดกเยอะมากเลยครับ ปลูกไว้ สามต้นนะครับก็ออกลูกแบบลักษณะแบบนี้ ติดผลทุกต้นนะครับแบบนี้เลยนี่ อันนี้ปลูกสองปีนะครับ คือ มันไม่สูง มากเพราะว่า มันออกลูกแบบนี้ตลอดเลยนะครับมันก็เลยทำให้ต้นมันไม่สูง ผมว่าเดี๋ยวจะหาวิธีทำให้ต้นมัน มันแตกใบไปก่อนนะครับคือยังไม่ให้มันออกลูกบ่อย คือมันออกบ่อยเกินมันเลยไม่มีกิ่งมาก เนี่ย ปีหนึ่งมันออกสี่ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าเดี๋ยวรอบต่อไปเก็บ ผลตัวนี้ทิ้งปั๊บก็ก็คือให้ใบมันแตกออก แตกยอดออกมา พอถ้ามันออกดอกผมก็จะหักทิ้งให้มันแตกยอดใหม่นะครับ ดูแล้วเนี่ยอยากจะให้ต้นมันแข็งแรงผมจะได้ผลิตกิ่งนะครับเพื่อขยายพันธุ์ นี่แทบจะไม่ได้ขยายพันธุ์เลยมันไม่มีกิ่งออกมาให้เลยครับมันออกบ่อยเกิน นี่นะครับก็อย่างที่เห็นโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ